โอเคนะคะ ต่อไป 7,800 เท่ากับจุดจุดจุดร้อยนะคะนักเรียนก็คิดก่อนว่าร้อยที่รออยู่นี่นะคะ ร้อยที่รออยู่ตรงนี้นี่นะคะก็คือเป็นเลขศูนย์2ตัวแล้วนะคะดังนั้นนะคะเราก็ตัดศูนย์ออกไป2ตัวนะคะดังนั้น 7,800 เท่ากับ
บอกนักเรียนว่าถ้ามีคำว่า continue ให้กดคำว่า continue หน้าจอเลย
อ๋อนักเรียนคะ ถ้ามีคำว่า continue นะคะขึ้นมาให้นักเรียนกด continue นะคะสีน้ำเงินนะคะทุกคนกดค่ะกดเลยค่ะเด็กๆกดค่ะมันจะหายไปนะคะกดเลยตอนนี้เลยนะคะเด็กๆเงยหน้าดูหน้าจอของตัวเองนะคะกดค่ะโอเคนะคะถ้ามีคำว่า continue ขึ้นมาให้นักเรียนกดนะคะกดเลยนะคะตรงหน้าจอสีน้ำเงินนะคะ เอาแล้วกลับมานะคะกลับมาที่เดิม 7,800 เท่ากับจุดจุดร้อยนะคะคุณครูเน้นย้ำแล้วว่านะคะร้อยก็คือมีเลขศูนย์2ตัวแปลว่ามีเลขศูนย์มารอแล้ว2ตัวดังนั้นนะคะเราตัดศูนย์ไป2ตัวก็ตอบอะไรคะ78ต่อไป 78,000 เท่ากับจุดจุดพันนะคะคำว่าพันแปลว่ามีศูนย์รออยู่แล้ว กี่จำนวนคะ3จำนวนนะคะพันมีศูนย์ รออยู่แล้ว3จำนวนดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ78เช่นเดียวกันนะคะนักเรียนคนไหนทำถูกต้องยกมือหน่อยค่ะขอดูสัญลักษณ์โอ้โหสุดยอดเก่งมากค่ะลูกโอ้โหมีแต่คนเก่งๆเก่งทุกห้องเลยนะคะ เก่งจริงๆนะคะ มาที่ข้อที่4ค่ะ โอเค ข้อที่4แปลว่าเข้าใจนะคะเด็กๆเข้าใจ900เท่ากับจุดจุด10โอ้อะไร10เนาะนะคะแปลว่ามี10มารออยู่แล้วนะคะลูกมี10มารออยู่แล้วเราตัด10นะคะตัด0ลงไป1ตัวเพราะว่ามันมีฝั่งขวามือมีอยู่แล้วนะคะดังนั้นตอบ9 10 10นะคะ ต่อไป อะไรเอ่ยเท่ากับ51 ร้อย51ร้อยไม่ยากเลยนะคะอันดับแรกเขียน51ค่ะ ร้อยคือ0กี่ตัวคะลูก2จำนวน0ลงไปเลย2จำนวนหรือว่า2ตัวนะคะ คำตอบคือ 5,100นะคะ และสุดท้ายนะคะและสุดท้ายนะคะ อะไรเท่ากับ63,000เอ๊ะอะไรนะ63,000ไม่ยากนะคะไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะนักเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะเก่งทุกคนนะคะ63นะคะ พันก็คือเติมศูนย์ลงไป3ตัว ตอบ 63,000นะคะ ได้คำตอบหมดแล้วนะคะตัวนี้นะคะคือสิ่งที่นักเรียนจะสับสนนะคะนักเรียนส่วนใหญ่สับสนนะคะก็เลยต้อง อธิบายละเอียดทีละข้อนะคะ ต่อไป ไหนใครเสร็จแล้วยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ ยกมือค่ะชู2นิ้วยกมือชู2นิ้วโอ้เก่งมากสู้ๆนะคะ สู้ๆทุกคนเลยนักเรียนป .4 น่ารักทุกคนเลยนะคะตั้งแต่ 4/1 ถึง 4/9 เก่งมาก นักเรียนรอวันที่จะมาเรียน ที่โรงเรียนนะคะนักเรียนพร้อมมากเลยน่ารักที่สุดนะคะเก่งทุกคนนะคะแล้วก็น่ารักที่สุดทุกคนเลยนะคะ บางคนมารอแต่เช้านะคะคุณครูทุกคนเห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจของนักเรียนนะคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ต่อไป หน้าที่3ค่ะลูกวันนี้นะคะวันนี้เริ่มต้นเราจะให้ได้2หน้าเลยนะคะแล้วต่อไปเราจะไปไวกว่านี้นะคะอันนี้ ขัดข้องทางเทคนิคหลายประการนะคะต้องขออภัยผู้ปกครองและก็นักเรียนด้วยนะคะเป็นการเริ่มต้นนะคะ ค่ะ สู้ๆสู้ๆไปด้วยกันนะคะเราต้องสู้ๆไปด้วยกันนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 นะคะอีกไม่นานนะคะอีกไม่นานนักเรียนกับคุณครูก็จะได้เจอกันในชั้นเรียนนะคะ เจอกันในชั้นเรียนแน่นอนนะคะ ต่อไปเปิดไปที่หน้า3นะคะครูยิปไปหาหน้า3ก่อน หน้า3ครูยิปอยู่ไหนเนาะ ปัดก็ไม่ไป <laughs> ปัดก็ไม่ไป รอสักครู่นะคะ นักเรียนคนไหนสแกนไว้แล้วนักเรียนคนไหนอยากไปห้องน้ำนะคะสามารถไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะนักเรียนไม่ต้อง กั้นฉี่นะคะง่ายๆนะคะ สามารถไปห้องน้ำแล้วก็ มาได้เลยนะคะ มาได้เลย ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ มาเรียนได้เลยนะคะ ต่อไป เอา นะคะ เป็นเรื่องที่นักเรียนนะคะ การเขียนในรูปของการกระจายเป็นเรื่องที่นักเรียนเรียนมาแล้วตั้งแต่ชั้นป.3 นะคะ เรียนมาหมดแล้วนะคะนี่เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ที่เรียนมาป.2 ป.3 เรียนมาหมดแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ เขียนในรูปการกระจายนะคะ อันดับแรกนะคะ อ่านจำนวนก่อนว่ามีค่าเท่าไหร่นักเรียนอ่านเลยค่ะอ่านเลย คุณครูมองเห็นนะคะใครอ่านปากจะขมุบขมิบคุณครูมองดูอยู่นะคะคุณครูเห็นทุกคนเลยอ่านค่ะอ่านนะคะ 7,356นะคะ เรามาเขียนในรูปการกระจายเลยนะคะ7,000 เขียนเลยค่ะเด็กๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว
บวก300บวก
50
50
เสร็จแล้ว
บวก6
หลวงพ่อมันบอกว่าครูขาไม่ได้ยินค่ะเลย
อ๋อเด็กๆขออภัยนะคะเสียงมันไม่เข้าครูอธิบายไปซะยืดยาว ครูอธิบายไปซะยืดยาวแล้วก็พูดไปเยอะมากเลย เด็กๆไม่ได้ยินเลย เด็กๆทำเลยนะคะข้อที่5นะคะ คุณครูทุกท่านนะคะเห็นความตั้งใจนะคะ ตั้งใจความตั้งใจความมุ่งมั่นนะคะของนักเรียนนะคะทุกคนเลยนะคะในการที่จะเรียนออนไลน์เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยจริงๆนะคะ เก่งสุดๆเลยบางคนมารอคุณครูตั้งแต่8 โมงเช้านะคะรอเข้าโปรแกรมนะคะหลายๆคนนะคะเตรียมอุปกรณ์พร้อมมากเลยนะคะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะก็คือทำแบบฝึกหัดหน้า2กับหน้า3ให้เรียบร้อยนะคะเอาไว้ส่งให้คุณครู ประจำวิชาตรวจให้นะคะส่งให้คุณครูประจำวิชาตรวจให้นะคะเด็กๆ คุณครูทุกคนโอ้โหดีใจมากเลยนะคะเห็นเด็กๆมุ่งมั่นแบบนี้นะคะ เยี่ยมสุดๆทุกคนเลยนะคะอีกไม่นานนะคะ เราคงได้เจอกันในชั้นเรียนนะคะอีกไม่นานเด็กๆคงได้ เจอกับเพื่อนๆนะคะได้เรียนในชั้นเรียนนะคะอดทนอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าการเรียนนะคะ จะต้อง ยึดหลักความ ปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะคะเด็กๆทุกคนนะคะจะต้องปลอดภัยนะคะเมื่อโรคระบาดนะคะ ไม่มีในจังหวัดศรีสะเกษแล้วเราน่าจะได้ เจอกันในชั้นเรียนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูอีทนะคะ ฝากนะคะให้นักเรียนไปทำนะคะเอาเริ่มต้นง่ายๆนี่แหละนะคะอย่าเพิ่งเอายากเลยนะคะไปทำแบบฝึกหัด2หน้าคือหน้าที่2กับหน้าที่3ให้เสร็จนะคะคนไหนสามารถทำได้ยกมือค่ะ ยกมือให้ดูหน่อยค่ะน่ารักที่สุดเยี่ยมมากเลยสุดยอดนะคะนักเรียนไม่ต้องออกนะคะวันนี้เรียนทั้งวันนะคะ วิชาแรกจะผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เจอกับวิชาที่2นะคะเด็กๆสามารถนะคะ ไปเข้าห้องน้ำนะคะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ กลับมาที่เดิมไม่ต้องออกนะคะเด็กๆไม่ต้องออกนะคะ เด็กๆไม่ต้องออก
เดี๋ยวเรา make host ต่อคิมพร้อมยัง
เด็กๆไม่ต้องออกนะคะ รอเรียนวิชาต่อไปนะคะวันนี้เรามีเรียนก็คือเรียนทั้งวันเลยเด็กๆทุกคนเก่งแล้วนะคะคุณครูทุกท่านคุณครูสายชั้นป .4 นะคะขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะนักเรียนมีความกระตือรือร้นและก็ตั้งใจในการเรียนเป็นอย่างยิ่งนะคะนักเรียนมีความพร้อมนะคะเดี๋ยวคุณครูอีทก็จะ ส่งต่อนะคะให้นักเรียนนะคะ เรียนวิชาต่อไปก็คือวิชาภาษาไทยนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณครูหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้ออนไลน์แล้วหรือเปล่าครับ ไลน์ คนดูเนี่ยขยับนิดนึง
Make host ต่อน้องขิมต่อเลยค่ะ ขิมใช้ชื่ออะไรนะขิมเหรอเคเหรอ